ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอเป็นบรรสรุปอนุสติสิบ คำว่าอนุสตินี่แปลว่าการตามระลึกนึกถึงอารมณ์สิบประการ ก็ได้คือหนึ่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติ สองระลึกนึกถึงความดีของพระธรรมเรียกว่าธรรมานุสติ สามระลึกนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์เรียกว่าสังฆานุสติ สี่ระลึกนึกถึงความดีที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงสอนเรียกว่าศีลานุสติ ห้าระลึกถึงความดีของทานการบริจาค ที่เราสละไปแล้วเพื่อหวังการเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุข เพราะไม่ไม่มีอารมณ์ผูกพันผวังหวังการตอบสนองอย่างนี้เรียกว่าจาคานุสติ หกนึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาคำว่าเทวดาแปลว่าประเสริฐ คำว่าประเสริฐก็คือความดีไม่มีที่ติเรียกว่าเทวตานุสติ เจ็ดนึกถึงความตายที่มันจะเข้ามาถึงซึ่งเป็นของที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรียกว่ามรณานุสติ แปดนึกนึกถึงกายว่ามันสักแต่ว่ากายคือมีธาตุสี่ไปชุมกัน เมื่อแบ่งเป็นอาการสามที่สองมีการสลายตัวไปในที่สุดนี่ว่ากายคตานุสติ เก้านึกถึงลมหายใจเข้าออก ให้สติทรงอยู่เรียกว่าอานาปานุสติ สิบนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกอุปสมานุสติ เป็นวันอันว่าอนุสติทั้งสิบรายการนี้ ถ้าท่านทั้งหลาย จะถามผมว่าเราควรจะทรงอนุสติอะไรดี จึงจะเป็นการสมควร ถ้าจะให้กระผมตอบ ผมก็ขอตอบกับท่านทั้งหลายว่าอนุสติทั้งหกนี้จำเป็นจะต้องทรงทั้งหมด เพราะว่าเป็นของดีทั้งหมด การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นของดี นึกถึงพระพุทธเจ้าจงอย่านึกถึงแต่ความดีที่พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างเดียว ยงพากันนึกถึงขันธ์ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียด้วย ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทรงบำเพ็ญบารมีมานานเนี่ย เพื่อจะรวบรวมปัญญาความรู้ขององค์สมเด็จพระวิชิตมารมาสอนพวกเรา เมื่อถึงที่สุดแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถจะรักษาขันธ์ห้าให้คงอยู่ ในที่สุดองค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ทปรินิพพาน มองดูขันธ์ห้าขององค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังถ้ายึดมันก็เป็นทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลาย พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ ขันธ์ห้าขององค์ยังพังได้และก็ของเราล่ะ ไม่จะอยู่ได้ยังไงมันจะเป็นเราเป็นของเราได้ยังไง นี่คิดมาอย่างนี้ช่วยใช้ปัญญาพิจารณา ถ้าจะสรุปลงมาว่าผลอะไรที่จะพึงได้ จากการทรงอนุสติทั้งสามประการ คำว่าอนุสตินี่ปฏิบัติง่ายๆเนี่ยครับ ท่านไม่ให้เคร่งเครียดอะไรนักใช้อารมณ์สบายๆให้จิตใจมันทรงตัวนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ศีลคุมศีลคุมจาคะ คุมหิริโอตตัปปะรักรู้มีความรู้สึกว่าจะตายเห็นว่าร่างกายเป็นธาตุสี่อาการสามสิบสอง อานาปานิทรงสติสัมปชัญญะให้ทรงตัวอานาปานิดีมาก เพราะว่าสามารถคุมจิตให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิ และก็เป็นการระงับกายสังขารคือระงับทุกขเวทนา สำหรับอุปสมานุสติทำจิตให้เป็นสุข สุขที่สุดคืออารมณ์รักพระนิพพาน ทีนี้เราก็มานั่งไล่กันดูอนุสติทั้งสิบประการให้ผลประการใด นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ สี่ประการนี้ถ้าจิตทรงตัว นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วนึกถึงพระวรากายขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ว่าเป็นอนิจจังนะความจริงพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าไม่น่าจะนิพพาน เพราะเป็นอัจฉริยะมนุษย์แต่ในที่สุดร่างกายก็เป็นร่างกายเป็นกฎธรรมดาของมันห้ามปรามไม่ได้ เกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็สลายตัวไปในในที่สุดนี่เราร่างกายของเราก็ต้องพังอย่างนี้ เมื่อจะพังก็ขอให้ทรงความดีคือยึดอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ ขอเกาะชายสังกติของพระพุทธเจ้าไว้ รักเคารพพระพุทธเจ้าไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรักพระธรรม รักแล้วก็ปฏิบัติตามนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ ที่ธรรมะที่สมเด็จพระพุทธองค์ทรงสอนพระสงฆ์ก็กรุณา พระอริยสงฆ์รุ่นแรกกรุณารวบรวมเข้าไว้และพระสงฆ์ทั้งหลายก็นำมาสอนตาม สี่รายการนี้ถ้าทรงตัวอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูทรงเรียกว่าท่านผู้นั้น เป็นพระโสดากับสกิทาคามี ถ้าจิตทรงตัวจริงๆนะ หมายความว่าจิตทรงตัวจริงๆไม่ปรามาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ ได้รู้ว่าขันธ์ห้าคือร่างกายมันจะต้องตาย อย่างนี้ชื่อว่า เราสามารถทำลาย สังโยชน์สามไปได้แล้ว ก็เป็นอะไรล่ะ ก็เป็นพระโสดากับสกิทาคามีนี่ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับจาคานุสตินี้ จาคานี่มีกำลังใหญ่ จาคะแปลว่าเสียสละ ไม่อยากจะเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพูดกับท่าน ผมซึ้งใจในพระราชดำรัสมาก ถ้าคนที่อยากคิดอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมไม่เคยได้ยินที่ไหน ถ้าว่าจาคะถ้าเสียสละยังมีกำลังยึด ถ้าตัดคำว่าเสียไปเหลือแต่สละอารมณ์ยังติด ต้องใช้คำว่าละนะตัวนี้ ถ้าละเหลือละตัวเดียวแล้วท่านเอ๋ยตัวนี้ตัวเดียวไปนิพพาน เราก็เล่นกันง่ายๆเอาง่ายๆดีกว่า จาคะเราควรสละอะไรสละสิ่งของภายนอกก็ควรทำ เป็นการเพาะกำลังใจให้มีกำลัง ในด้านการสละ แต่จาคะตัวนี้เราควรจะสละอารมณ์อย่างหนึ่ง ที่เป็นเครื่องเกาะนั่นก็คือกามฉันทะ เพราะว่ากามฉันทะเรารักคนรักสัตว์รักวัตถุด้วยอำนาจกามารมณ์ แล้วก็ความนิยมในการรักนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรบ้าง รักกันจะตายพอแต่งงานการเข้าหน่อยแต่งงานเข้าหน่อยประเดี๋ยวเดียวก็ทะเลาะกัน มันดีเลย เวลาก่อนจะแต่งงานกันก็เลือกสวยเลือกงาม แต่ความสวยความงามนี้มันคงตัวหรือเปล่า มันทรุดโทรมไปทุกวัน แล้วในที่สุดต่างคนก็ต่างจากกันไปด้วยความตาย สุขใดๆที่จะมาจากการแต่งงานไม่มีเลย หาสุขจริงๆไม่ได้อยู่คนเดียวสบาย จะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้หลับอะไรตื่นอะไรกินมากกินน้อยขี้เกียจขยันไม่มีใครเขาบ่น แต่พออยู่ด้วยกันสองคนขี้เกียจไม่ได้ต้องเพิ่มภาระการงานให้มากขึ้น นี่มันยุ่งตรงนี้ แต่อยู่ด้วยกันก็ใช่จะมีความดีชื่นบานหันษาตลอดกาลตลอดสมัยก็หาไม่ นี่ก็ขัดคอกัน ข่าวสารมีอยู่เสมอ ยิงกันตายบ้างติดตารางบ้าง เดินขึ้นสถานีตำรวจขอหย่าจากกันบ้าง นี่มันเป็นเรื่องของกามตัณหา ที่มีปรารถความปรารถนาในจิตเราไม่คิดถึงความเป็นจริง ถ้าบรรดาคนชายและหญิงมีความรู้สึกอย่างนี้โยเสียคนเดียวสบาย ตัดกำลังใจคือสละความรักให้มันสลายตัวไปอยู่คนเดียวดีกว่ามันเป็น ถ้าจิตเราละกามฉันทะตัวนี้ได้อาศัยจาคะสละตัดทิ้งไปเลย ละเส้นเลยอารมณ์ไม่ติด นี่ก็จิตมีอภัยก็คือความเมตตาปราณีตัวนี้น่าจะมาจากศีล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรามีศีลก่อนจะมีศีลมันมีเมตตา ถ้าศีลเคร่งเครียดขึ้นมาทรงอารมณ์เมตตามก็สูงกรุณาก็สูง การให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วทำตัวไม่ไม่เป็นมิตร ที่ที่คิดเป็นศัตรูไม่มีอันนี้ เพราะว่าถ้าทรงอาการสองประการนี้ได้ความเป็นอนาคามีก็มาได้ถ้าฉลาดในก็รัก ถ้าขี้เกียจก็ตามใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าก้าวมาถึงเทวตานุสติแล้วไซจะเข้าถึงอนาคามีได้อย่างเป็นสุข เพราะเทวตานุสตินี้อายความชั่วกลัวความชั่ว ความชั่วที่จะมีมาได้นั่นคือปัจจัยของความทุกข์ อะไรก็ตามถ้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการอย่างนั้นเราเรียกกันว่าความชั่ว ได้ความรักในเพศมันเป็นปัจจัยของความสุขและความทุกข์ และการโกรธพยาบาทคิดวิฆาตเข็นฆ่าเป็นศัตรูซึ่งกันมันเป็นปัจจัยของความสุขและความทุกข์ มันเป็นความทุกข์แล้วมันเป็นความไม่ดีมันเป็นความชั่ว อารมณ์เข้าถึงเทวตานุสติกรรมฐานเพียงเท่านี้ ใจก็เป็นสุขการทรงความเป็นอนาคามีเพราะว่าอรหันต์ยังได้เลย นี่ย่อไว้ว่าเท่านี้ก็เป็นพระอนาคามีได้ และจิตใจต่อไปก็มานั่งพิจารณาถึงมรณานุสตินึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ว่าไอ้เรานี่มันต้องตายนะ เรานี่คือใคร ความจริงเราเข้าใจผิด คิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามองมาดูกายคตานุสติ มองมาดูกายคตานุสติว่าเอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่และธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มีอาการสามสิบสองเกิดโครกันไปมันไม่มีการทรงตัว มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด แล้วก็มันเป็นใครเมื่อสลายตัวก็เรียกว่าตาย ถ้าเป็นเราเป็นของเราจริงมันจะตายไหม มันก็ไม่ตาย เพราะเราไม่ต้องการให้มันจะตาย ในเมื่อมันจะต้องตายอย่างนี้แสดงว่าเรากับมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่มัน ในเมื่อเราไม่ใช่มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มันผูกพันมันเพื่อประโยชน์อะไร ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีเมื่อร่างกายที่เราทรงอยู่นี้มันพัง และร่างกายของคนอื่นวัตถุธาตุทั้งหลายอย่างอื่นที่เราคิดว่ามันเป็นสมบัติของเราเราจะมีสิทธิ์ปกครองมันไหม เป็นอันเราวันนั้นว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการปกครอง แล้วก็เอ๊ะถ้าอย่างนั้น เราก็ควรจะทำยังไงเราก็ควรวางเสีย วิธีวางว่ายังไงจับอานาปานุสติกรรมฐานให้มีอารมณ์ทรงตัว อานาปานุสติกรรมฐานเนี่ยทำให้ใจสบายทำให้ร่างกายสบาย เพราะว่าเป็นกรรมฐานระงับกายสังขารระงับทุกขเวทนา ให้มีกำลังใจตั้งมั่นมีความเก่งกล้าในการทรงสมาธิ แล้วก็มานั่งพิจารณาดูว่าร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความตายเป็นปกติเราชำระจิตอายความชั่วกลัวผลของความชั่ว แต่ความชั่วนี่เราจะพ้นได้จากที่ไหน เพราะความชั่วเป็นปัจจัยเป็นความทุกข์ ถ้าเราเป็นคนมันก็ต้องทุกข์ ถ้าเราเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ต้องทุกข์ สิ่งที่พ้นทุกข์เป็นสุขจริงๆก็คือพระนิพพาน ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องการให้คนทุกคนไปที่นั่นเราเรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน เพียงเท่านี้คือจิตเราน้อมรับนับถือซึ่งพระนิพพาน เพราะนิพพานนี้แปลว่าความดับ <coughs> นิพพะแปลว่าดับ คือดับตัณหาทั้งหมดคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ดับมานะความถือตัวถือตนเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระทศพล ก็ทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้จิตว่างจากกิเลส จิตว่างจากกิเลสก็คือจิตเป็นพระอรหันต์ เห็นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พระโยคาวจรทั้งหลาย อนุสติทั้งสิบรายการนี้ถ้าจะทรงไว้พร้อมๆกันก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ มรณานุสติกายคตานุสติอานาปานุสติอุปสมานุสติไม่ใช่ไปไล่อย่างนั้น ให้อารมณ์มันทรงคราวเดียวถึงกัน นี่เราก็มานั่งมอง พระองค์สมเด็จพระวิชิตมารสอนเราตรงนี้มุ่งอะไร ให้มุ่งความดีจุดสุดท้ายนั่นก็คืออริยสัจ อริยสัจนี้ถ้าพูดกันมาก มันก็รู้สึกว่ายาก ถ้าพูดกันแต่เพียงน้อยๆมันก็ของไม่ยาก อริยสัจในอนุสติเรามองตรงไหนกันดี เราเรียนอนุสตินี่เราก็ต้องใช้อนุสติเป็นอริยสัจ อันดับแรกมองสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ว่าพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเป็นมนุษย์สวยจริงๆ แล้วก็ทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์ ประเสริฐกว่ามนุษย์ทั้งหมด แต่เวลานี้สรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ไปไหน อยู่หรือเปล่า และเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมครูและทรงสภาพเป็นปกติไหม พระพุทธเจ้าต้องฉันข้าวหรือเปล่า ต้องฉันน้ำหรือเปล่าพระพุทธเจ้าต้องพักผ่อนนอนหรือเปล่า พระพุทธเจ้าเมื่อทรงอยู่พระวรกายอยู่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า พระพุทธเจ้าแก่หรือเปล่าร่างกายพระพุทธเจ้า ดับสลายตัวหรือเปล่า ก็เป็นอันว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นทุกอย่างเหมือนกับเราเรา เมื่อพระพุทธเจ้าดีกว่าเรา แล้วก็แต่สรีระร่างกายก็ต้องแก่เจ็บตายมีความทุกข์ของขันธ์ห้าแต่จิตท่านไม่ทุกข์ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมดา แล้วมาดูร่างกายของเราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าประกอบด้วยธาตุสี่อาการสามสิบสอง มันมีการเคลื่อนไหวเข้าไปหาความตายเป็นปกติ ประสบกับอารมณ์ที่ฝืนใจอยู่เสมออาการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความตายเข้ามาถึงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าให้ผมตอบ ผมพูดคนเดียวนี่ พูดคนเดียวไม่มีใครขัดคอผมก็ต้องตอบว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นทุกข์ มันหาความสุขไม่ได้ เมื่อมันเป็นทุกข์ทำไมจึงทุกข์ ทำไมเราจึงต้องเกิด ที่เราต้องเกิดมานี่ก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นสำคัญ ตัณหาอยากรักตัณหาอยากโลภตัณหาอยากโกรธตัณหาอยากหลง ตัณหาอยากรักก็อยากมีคู่ครอง ตัณหาอยากโลภก็อยากมีทรัพย์สินให้มันมาก เป็นคนมีวาสนาบารมีสูงส่ง ตัณหาอยากโกรธก็เป็นคนที่มีอารมณ์ถือเนื้อถือตัวเกินไป ใครทำอะไรมาไม่ถูกใจเขาไม่ถูกความปรารถนาลืมจริยาของเขา ว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้มันมาหลายพวก มาจากนรกก็มีมาจากเปรตก็มีอสุรกายก็มีจากสัตว์เดรัจฉานก็มี จากพรหมก็มีจากเทวดาก็มี ว่าคนที่มาจากต่างแดนอย่างนี้จะมีจริยาเหมือนกันไม่ได้ เพราะเราต้องเป็นไปด้วยอำนาจกฎของกรรมเราไม่ได้คิด ไม่ได้คิดถึงข้อนี้คิดไปอย่างเดียวว่าอะไรถ้าไม่ถูกใจเราเราก็โกรธ อย่างนี้มันเป็นตัณหาเรียกตัณหาโกรธ ตัณหาหลงหลงยังไงหลงว่ากายของเรามันดีวิเศษเสียหมด มันจะต้องไม่แก่มันจะต้องไม่ป่วยมันจะต้องไม่ตาย คนที่เรารักสัตว์ที่เรารักวัตถุที่เรารักมันจะต้องทรงตัว อยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยอันนี้ ก็เป็นตัณหา ตัณหาหลง ถ้าเราจะไม่หลงเราจะทำยังไง ก็คิดหาความจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะตัณหา วิธีที่จะตัดตัณหาก็ต้องใช้มรรคแปดย่อลงเหลือสามเพื่อศีลสมาธิปัญญา อันดับแรกทรงศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อทรงศีลบริสุทธิ์จริงๆศีลเป็นเอกคตารมณ์ ถ้าศีลจะทรงบริสุทธิ์ได้เพราะอาศัยความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อันนี้เราก็เป็นพระโสดาบัน เข้าถึงกระแสนิพพานแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ทรงสมาธิ อารมณ์ตั้งมั่นคิดว่าตายแน่หนอ ชีวิตไม่อยู่ความรักในเพศไม่มีความหมายความโกรธไม่มีความหมาย ตั้งใจไว้ในพรหมวิหารสี่ เอากายคตานุสติกับมรณานุสติทั้งสองประการนี้บวกกัน เห็นว่ามันไม่ใช่ดินแดนที่เราทรงการตั้งมั่นไม่ใช่สถานมาไม่ใช่สถานที่จะยึดมั่นไม่ได้ไม่ช้าก็ตาย จนกระทั่งกำลังใจของเราหมดจากความรักในระหว่างเพศหมดจากความโกรธ เพราะกายคตานุสตินี่มันสร้างความรังเกียจในร่างกาย จนกระทั่งจิตใจเห็นคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับซากศพ เมื่อพบกับอารมณ์ที่เราไม่ถูกใจให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเขา ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีกิเลสอันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ถือว่าท่านผู้นี้เป็นพระอนาคามี แล้วในที่สุดกำลังใจของเรานี้ก็ตัดมานะความถือตัวถือตน เพราะว่าการถือตัวถือตนไม่ใช่ความดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่สายของความสุข อารมณ์จิตคิดอย่างเดียวคือเราต้องการดับดับเสียทั้งหมด แต่กายทิฏฐิการถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราดับ ยอมรับนับถือว่ามันไม่ใช่มันพัง วิจิกิจฉาความสงสัยในองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีเพราะใช้ปัญญาพิจารณาแล้วว่าเป็นของจริงดับความสงสัย ศีลพตปรามาสการลูบคลำศีล ไม่มีมีความมั่นในศีลไม่สงสัยในศีลยึดมั่นดับอารมณ์ที่ไม่มั่นในศีลเสีย แล้วว่ากามราคะก็ดับด้วยกายคตานุสติและสุภกรรมฐาน แล้วก็ ความโกรธความพยาบาทนั้นดับด้วยความเมตตาปราณีคือพรหมวิหารสี่ การหลงในฌานทั้งสองประการคือรูปฌานและรูปฌานไม่มีคิดว่าความดีไม่ได้อยู่แค่นั้น ต่อไปก็ดับความถือตัวถือตนดับอารมณ์ฟุ้งซ่านที่คิดว่ายังไม่ต้องไปนิพพานเถอะพักแค่อนาคามีก็พอ เราไม่คิดอย่างนั้นคิดว่าชีวิตตินทรีย์ยังทรงอยู่จะไม่ยอมให้เวลาความดีที่มีนี้ โอกาสที่จะสร้างความดีให้หมดจดจะทำให้หมดไปในเมื่อตมปราณยังอยู่ ต่อมาก็ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู คือฉันทะตัดเสียดับฉันทะความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลก ราคะเราก็ดับเสียเพราะเห็นว่ามนุษย์สวยเทวดาสวยพรหมสวยไม่มี เพราะดินแดนทั้งหลายเหล่านี้เป็นดินแดนแห่งความทุกข์หาความสุขไม่ได้สิ่งเราต้องการก็คือพระนิพพาน อารมณ์ใจยึดมั่นถือมั่นหมายความตั้งใจเฉพาะพระนิพพานมีอารมณ์เป็นสุข จนทั้งอารมณ์ทรงอุเบกขาคือความวางเฉย เฉยต่ออารมณ์ต่างๆที่มากระทบใจ เฉยต่ออาการทั้งหลายที่เข้ามากระทบจิตใจใจสบายเป็นสุข ที่ว่าเราเข้าเขตแดนของความหมดทุกข์เรียกกันว่าพระอรหันต์ เพียงเท่านี้บรรดาพโยคาวจรทุกท่าน อนุสติทั้งสิบรายการถ้าทรงได้จริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร ท่านทั้งหลายก็จะมีกำลังใจพ้นทุกข์มีแต่ความสุขคืออารมณ์เข้าถึงพระนิพพาน เวลานี้หมดสิ้นแล้วนี่ท่านขอลาก่อน ขอท่านทั้งหลายจงบรรลุธรรมที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ขอบรรดาท่านผู้บริษัทเข้าถึงธรรมนั้นโดยฉับพลันสวัสดี ขอบรรดาท่านผู้บริษัทเข้าถึงธรรมนั้นโดยฉับพลันสวัสดี